สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะ พบกันเช่นเคยกับน้องปิยาพระญาติฝากขาย EP นี้ EP ที่ 390 เช้านี้ 1 ชุด 24 รายการ มีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆ ให้พี่ๆได้รับชมเช่นเคย เปิดรายการที่ 1 ถึงรายการที่ 20 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ รายการที่ 21 ถึงรายการที่ 24 จะเป็นรายการพิเศษเปิดให้พี่ๆ 300 บาทรวมส่งทุกรายการนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์โทร 0805916569 ก่อนรับชมฝากพี่ๆเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องปิยาด้วยนะคะ เรามาชมรายการที่ 1 กันนะคะ พระสามเนื้อดินนะคะ จังหวัดลำพูน เปิดให้พี่ๆ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ รายการที่ 2 พระสมเด็จพิมพ์ปกโพ วัดระฆังนะคะ ผิวเดิมๆเก่าๆนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 3 พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ วัดระฆังนะคะ สวยๆนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 4 พระผง วัดปากน้ำรุ่น 1 พร้อมเลี่ยมนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 5 พระสมเด็จ วัดเกศชัยโย พิมพ์ 7 ชั้นนะคะ ผิวเดิมๆนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 6 พระสมเด็จ วัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ ผิวเดิมๆนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 7 พระกุแม่ย่า จังหวัดสุโขทัย 200 บาทนะคะ รายการที่ 8 พระตีกาย เนื้อดินนะคะ จังหวัดลพบุรีนะคะ เปิดให้พี่ๆ1องค์200 บาท 2 องค์300 บาทนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ รายการที่ 9 พระผง ขุนแผนพิมพ์ใหญ่ หลวงปู่ทิม จังหวัดระยองนะคะ 200 บาทค่ะ รายการที่ 10 พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ วัดบางขุนพรหมนะคะ รายการที่ 11 พระซุ้มกอ พิมพ์ขนมเปี๊ยะนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 12 พระผงปากน้ำ รุ่นแรกนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 13 พระนาคปก เนื้อชินเก่าๆนะคะ ไม่รู้ที่ 200 บาทนะคะ รายการที่ 14 พระร่วง ยืนเนื้อดินนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรมาในพร้อมตลับนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 15 พระสมเด็จ พิมพ์ 7 ชั้น จังหวัดอ่างทองนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 16 เหรียญเปิดโลก รุ่นแรก หลวงปู่ดูนะคะ ปี 2531 ผิวเดิมๆนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 17 ตะกรุด หลวงพ่อกวย สวยๆ เก่าๆนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 18 พระสมเด็จ วัดระฆัง พิมพ์ใหญ่นะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 19 พระสมเด็จ วัดเกต 6 ชั้น แปลกๆเก่าๆนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 20 พระสมเด็จ วัดหนังนะคะ วัดระฆังนะคะ เนื้อดำๆผิวเดิมๆนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 21 จะเป็นรายการพิเศษนะคะ เปิดให้พี่ๆ 300 บาท รวมส่งทุกรายการนะคะ พระปางซ่อนหา เนื้อเมฆพัดนะคะ รุ่นแรก วัดอนงนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 22 พระสมเด็จ กุเก่า วัดบางขุนพรหมนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 23 พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ ผิวเดิมๆ วัดระฆังนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 24 พระปิดตา เนื้อเมฆพัด เก่าๆไม่รู้ที่นะคะ 300 บาทนะคะ รวมส่งทุกรายการนะคะ เช้านี้ลงครบแล้วนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์โทร 080-591-6569 ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สวัสดีค่ะ